สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสันรีวิวบอกต่อวันนี้นะคะ มีหนึ่ง item ที่แบบว่าอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือจูดู ใหญ่มาก อันนี้คือกระบอกน้ำนะคะ หรือว่าแบบแก้วน้ำพกพานั่นแหละ เพียงแค่ว่าน้องเขาจะไซส์ใหญ่นิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตัวนี้นะคะจุปริมาณถึง สอง ลิตรด้วยกัน เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็ควรจะทานน้ำนะคะ ให้ได้อย่างน้อย หนึ่งจุดห้า ลิตรจนถึง สอง ลิตรนั่นเองก็จะดีต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะคะ ซื้อใน Shopee ร้อยกว่าบาท สองร้อย ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือลองไปหากันได้ที่สำคัญมีหลายสีด้วย วันหนึ่งเราก็เติมน้ำให้เต็มนะคะ แล้วก็ถือหิ้วพกไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยวันหนึ่งทานน้ำได้ถึงปริมาณที่ควรจะทานนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรารวมไปถึงสาวๆที่อยากจะลดน้ำหนักด้วยนะคะ ส่วนครั้งหน้าจะมาแนะนำอะไรอีกนะคะ เราติดตามกันได้เลยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ